ครับสำหรับในงานของ Amaran Official Launch in Thailand ปีนี้นะครับจะมีในส่วนของ 4 station หลักๆนะครับก็มี station ของทางพี่ห่าวทูห่าวนะครับจะสอนการจัดไฟแบบง่ายๆนะครับภายในบ้านให้แสงเหมือนเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีคุณจ๊อบดานุวัฒน์นะครับที่สอนการถ่าย MV นะครับแนะนำการถ่าย MV โดยใช้ไฟ tube นะครับ Pixel Tube ของทาง Amaran แล้วก็จะมีบูธของทางคุณโค้ด66นะครับแล้วก็คุณตั้มล็อกฮาวนะครับจะสอนการถ่าย mood MV ในแสงเย็นนะครับผมให้เหมือนธรรมชาตินะครับโดยถ่ายเป็น MV มีการจำลองรถนะครับเอามาลองใช้ไฟในการถ่ายที่เป็น special ที่สุดเลยก็คือจะเป็นของคุณกิตโทนนะครับก็จะมีการแนะนำการใช้ไฟ tube ในการติดตั้งในห้องนะครับเพื่อใช้งานในเรื่องของการเป็น content creator ต่างๆนะครับ
สำหรับไฟตัว Amaran 200 XS เนี่ยครับเป็นไฟที่ใช้มาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว แล้วก็เอามาจัดเซตอย่างที่เห็นเป็นไฟดวงเดียว เพื่อที่จะทำแบบเหมือนกับสตูดิโอในบ้านนะครับ เราสามารถที่จะส่องที่หน้าเราด้วยส่องที่มือเราด้วย ใช้กล้อง 2 ตัวพูดคุยอะไรได้สบายๆ เรื่องของสีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันทำมาเพื่อกล้องดิจิตอลโดยเฉพาะเลย มันจะต่างจากไฟ LED ทั่ว ๆ ไปนะที่อาจจะทำมาแล้วสเปกตรัมสีไม่กว้างพอ ถ้าใครใช้ LED อาจจะรู้ว่าการจะได้ภาพที่สีแล้วเรารู้สึกพอใจเนี่ยมันจะค่อนข้างยาก บางทีมันจะติดเขียวบ้างติดม่วงบ้างอะไรเงี้ยหลายคนคงเคยเจอ แต่ว่าตัวเนี่ยมันมีชิปพิเศษนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามันเป็น dual blue chip นะครับช่วยกันทำงาน แล้วก็ทำให้สีเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลียร์ เราสามารถใช้กล้องต่างยี่ห้อกัน วางด้วยกัน แล้วก็ถ่ายของอย่างเดียวกัน โดยสีไม่กระโดดไปกระโดดมา ที่สำคัญคือไฟแบบนี้เนี่ยแต่ก่อนมันจะแพงมาก มันจะไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ แต่อันเนี้ยราคามันร่วงลงมาในระดับสักจับต้องได้นะครับ อันนี้มัน 200เนี่ย14,000ถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างน้อยเราต้องมี 3-4 หมื่นขึ้นนะครับ หรือถ้าอยากจะได้สีตรงๆแบบนี้อาจจะต้อง 7-8 หมื่นหรือไม่ก็เป็นแสน แต่ตอนนี้เทคโนโลยีมันมาแล้ว ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครกำลังจะหาไฟนะครับ ลองพิจารณาของ Amaran ตัวนี้ดูนะครับ 200 XS
Performance ที่ได้จากไฟรุ่นนี้เนี่ยคือคุณภาพสีโดน skin แล้วเนี่ยมันสวยนะครับผมจากนั้นก็มีฟังก์ชันที่เป็น portability เป็นความ flexibility ทำให้เราทำงานในกองขนาดเล็ก โดยที่เราสามารถควบคุมไฟจากแอปพลิเคชัน Sidus Link ได้ในแอปพลิเคชันเดียวนะครับผม นอกจากนั้นก็ยังมีระบบในการที่จะต่อแบตเตอรี่ใช้งาน outdoor ถ้าเกิดกรณีไม่มี power outlet ก็สามารถใช้งาน outdoor ซึ่งมันเหมาะกับการทำงานในปัจจุบันของผมในสเกล wedding มากๆนะครับผมเนื่องจากเราก็ถ่ายมาหลายอย่างถ่ายมาหลายสเกลเนาะพอเราทำงานสเกลที่กองใหญ่ๆ คนเยอะๆ ได้ภาพสวยๆ พอเรามาทำงาน passion project งาน wedding งานอะไรที่มันแบบคนไม่ได้เยอะอะเราก็อยากได้ภาพสวยๆ ในอุปกรณ์ที่ไม่ต้องหลายชิ้นมากนักเช่นกันครับผม
APS เนี่ยได้ส่งตัว Amaran 300c มาให้ใช้ รู้สึกว่าทำงานได้สะดวกมากขึ้น สบายมากขึ้น workflow มันไหลลื่นมาก จริง ๆ แล้วเรื่องความเที่ยงตรงได้ลองตัวที่เป็น S ด้วยอีกตัวหนึ่งก็รู้สึกว่าไอ้พวกขอบขอบหรือว่าโทนผิวหน้าเนี่ยรู้สึกมันตรงตรงมากขึ้นกว่าไฟรุ่นก่อนๆหรือว่าไฟ ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้เข้าไปคุยได้เข้าไปดูพี่หาวพูดก็เลเวลเนี้ยถ้าเกิดว่าจะหาได้ในแบรนด์อื่นๆเนี่ยราคาก็จะแพงมากๆเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จับต้องได้ แล้วก็คุณภาพเขาเรียกว่าคับแก้วมาก
เท่าที่เราลองคือไฟ 200 วัตต์ยิงผ่าน soft แค่แผ่นเดียวอะแสงที่ได้มาคือ character แสงดีมากนุ่มมากนะครับก็อีกตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างชอบอีกตัวนึงเลยก็คือ F21X นะฮะก็คือตัวนี้จะเป็นไฟแบบ R แผ่นบางๆหน่อยแผ่นบางมากนะครับซึ่งสำหรับใน character ไฟนี่คือออกมาแบบดีพอสมควรเลยนะมีความนุ่มแล้วในตัวเซตของเขาเนี่ยก็จะมี grid มี soft อะไรมาให้ด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าซื้อเซตเดียวคือจบนะฮะเราสามารถทำคอนเทนต์อะไรได้เลย
สำหรับผมนะครับไฟของ Amaran เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ชีวิตผมสบายขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าพอผมทำงานเนี่ยผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ สมมติถ้าถ่ายวิดีโอ TikTok นะครับ ผมก็จะมีกล้องของผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีขาตั้งกล้อง แล้วก็ PC ก็อยู่นี่ผมไม่ได้ใช้แล็ปท็อปนะครับดังนั้นมีจอ 2 จอ แล้วก็มีลำโพงด้วย Audio Interface PC สายนี่มันระโยงระยางไปหมดเลย แล้วก็มีขาตั้งนู่นนี่นั่น ดังนั้นผมต้องการไฟที่สามารถจะปรับได้ระหว่างที่เรานั่งอยู่กับที่นะครับ เพราะว่าเราคิดดูว่าถ้าผมต้องก้มไปปรับอันนู้น มันก็มีขาตั้งกล้องใช่ไหมครับ มีความไปขึ้นมาปรับอันนี้ก็ไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราสามารถปรับได้ทุกดวงในที่เดียวกันง่ายๆนะครับ มันก็จะช่วยให้ผมสามารถที่จะ modify แสงสีให้มันเข้ากับ mood ของวิดีโอนั้นๆได้ครับผม
ในส่วนของตัวงาน Amaran Official Launch นะครับ ตอนนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อจะทำการแจ้งนะครับว่าในส่วนของทางบริษัท Advanced Photo System นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ ในเรื่องของตัวสินค้าแล้วก็ในเรื่องของ service ไม่ต้องกังวลนะครับ ทาง Advanced Photo พร้อมจะดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับที่ใช้อุปกรณ์ของทาง Amaran สินค้า Amaran ที่นำเข้ามานะครับจะมีทุกโมเดลนะครับที่มีในส่วนของทาง Amaran ไม่ว่าจะเป็นไฟในส่วนของ Color Series นะครับตัว 300C นะครับตัว 150C นะหรือว่าจะเป็นตัว S Series นะครับจะมีทั้งในส่วนของ 200 150 60 นะครับทั้ง Bi Color ทั้ง Daylight นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตระกูลที่เป็น F Series ที่เป็น Flexible Light นะครับผมตอนนี้ก็จะมีนำเข้ามาด้วยนะครับในส่วนของตัวสินค้านะครับก็หาซื้อได้ที่ทาง Big Camera ได้เลยนะครับผม